โอ้โหสวัสดีครับอยู่กับช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ วันนี้พาเจ้าปลาวาฬครับมาใส่กันชนหล่อๆสักหน่อย
เวลายกหัวขึ้น
เพิ่งจะได้กันชนมากับช่างต่อ
สิบเส้นบ่
ฮะ
เอาสักนี่บ่นี่
เออกับงามๆพร้อมงามล่ะ
สิบเส้นเลย
เอายางเลยนะ
ยกหัวงัดบ่ล่ะ อุ้ยมันไก่โพด
เอาวางวางถาด
ของมันเจ็ดเซน
บ้าติ
วางถาดกับเขาเลยวะ
บ้าติมันไก่เอาให้มันเขาระยะ
ของมันเจ็ดเซน
ว่าซ้ำนี่บ่
ช่องมัน
ไอ้มันยางเลย
เออนั่นแหละบ่บ่ยางได้ล่ะ
ไอ้มันคือเหยียบยางไง
ติดหัว
เวลายกกันนะ
อ่า
ต้องเอาหวังว่าพี่เห็นบ่เนี่ย
บ่อย่าออกมาไกล มันบ่ติดดอก ยกขึ้นมึงที่ละเอายกหัวขึ้นมึง ว่าไปยกหัวด้วยไป
ยกบ่ได้ยกมันก็ตกตัวเนาะ
เอาป้าติ
เอาดิมันลงไหมมันดิ
เออแมนเอาขอนมาห้องที่ละขอนใหม่เขาหลายๆใส่
ไปหาความมาห้องกันนะ
หาขอนใหม่มาห้องดู
เครียดเลย กินรถเครียดมาหมาเนี่ย
ป้าดวนมันนี่สิว่าได้เลี้ยงเราไม่สีซะดีวะ สีมาปุ๊บเดี๋ยวเฮ็ดปั๊บไม่หวันแน่นอนแต่ว่า
โอ้ยบ่เห็ดเด้เห็ดไว้เห็ดเลย
ตัดไปซื้อดิ
พอเป็นตัวกูเลี้ยใจตัวนั้น
เอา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 ไล่ไปดิไล่ดิจะมาลมเอาไล่ดิ
เออ
มื้อนั้นมื้อนั้นเราพาผมมาด่าเจ้าอยู่นี่เห็นบ่
เออ
แล้วขี่เขาไปบ้านคนอีก
ไปหาสร้างอื่นไปละวาดน้ำสร้างอื่นดีวะ
เกือบแม่นเกือบแม่นได้เอื้อนเจ้าไปดึง
เดี๋ยว
นี่จมดิ
ใช่บ้านน้องใช่บ้านนั่นน้องปิงในบุ้งอยู่ทางกับบ้านสวนมอดน่ะ
บ่ผมเป็นน้ำห้อยรถขี่ไหม น้ำห้อยรถดูดซ่วมไหม
ไปกินได้ค่าโจโลอยู่รถมื้อนั้น
โอ้จะให้ต้องขอน้ำจับคนยัง
เออโชว์สะบัดไทย
จะแดงตั้งดาบจะแดง
ชูบ่เอานี่
เอาไล่นี่ไล่นี่เอาเหล็กนี่
บอกอ้วนอยู่จะว่าลิ้นหอยวะพี่สี
เนี่ย
รถคันนี้หน่อยเหรอเขาไม่บู
พอเราแค่นี้พอแค่นี้พอนี่พอ
ทางกระจกเขาไปเทขี่มันเปลี่ยนเนาะรถสวมไหม
กดลงกดลง กดลง
เดี๋ยวทางผม
กดลงมา
เดี๋ยวทางนี้ท่านได้ได้อยู่
ตามเพิ่นตามเพิ่น
โอ้ใส่กันชนเขา
โอเค
ป้าใส่กันชนเขาเรายังหยุ่นมายังรอว่ะ เหลือใส่แต่ลมครับบนหัวครับ
เอาทีนี้เนาะ
เดี๋ยวไปร้านเหรียญให้เขาใส่แท่นให้
เออนี่ละนี่ละ
ใส่แต่ลมแต่ลมสองตัวสีม่วงซื้อมา
ไว้ไว้นะ
ปล่อยอยู่
แล้วหรือว่าจะใส่ด้านข้างดีฮะ
เฮ็ดจังไดบ่เฮ็ดบ่ใส่ทงมองคอ
ด้านข้าง ไฟก็มีแล้วนะครับรถคันนี้โปรเจกต์ข้ามปี สองปีหรือมั้งวันสองปีไปไป
ประมาณนั้นแหละ
นับมือได้ไปซื้อมามันโดนเลยดิคันนี้ ไม่เป็นไรของดีค่อยๆแต่งครับ
เที่ยวเนี่ยเที่ยว บ่หวมึงแก่หยัง
บ่ว่าเอาเงี้ยมันก็ลงมาอีกคือ
อืม
มึงแก่หยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆเฮ็ดคลิปอยู่อย่าพึ่งอาละวาด
ตกมันตก
เออ
ผมว่าพ้นนั่นน่ะพอดีแต่เหรียญมันนี่ขอกับตัวนี้พอดีเลย
เออ ปั๊บ เป็นยังไง
นี่ของมุมนี้พอดีเห็นกับ
ตกใจเบิด
เออมาแล้ว
เทเลเทค
อ้วนเดี๋ยวบอกกันมาอ้วน
เอฟ อาร์ อาร์ สองสิบ โอ้ย เอฟ อาร์ สองสิบ ผมไม่น่ามาติดเลยที่จริงมัน
บ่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 
มันต้องติด เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ด้วยซ้ำนะ เพราะคันนี้มัน สองสี่ศูนย์
แล้วมัน
สองหุ่นนอดปะไอ้
มัดไปเที่ยว มันบ่ทันได้แท้ดอกมัดไปซื้อเสียงมันยกหัวบ่ถึงซื้อ
ข้างหลังขน ใบ
ไปไปจีจ้าไปไม่ยก
ตะขบ ไปตัดออกจากหน้าบ้านมันรก
อืม
แล้วลองยกหัวดูว่ามันจะงัดหรือเปล่า
มาดีไหม
ไฟหน้ามันจะงัดไหม
เอ๊บ
ดึงตัวน้อยๆออกน้ำแน่มันไม่ได้ยกยากดิ้นนะ
บ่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 เยอะนะโอเคไป
บ่งัดดอกมันอยู่คนละโลกเลย
ขึ้นไป
บ่เลียล่ะถอนมา
เออดีดี ถอยมา
ถอยถอยกันชนออกอยังเงือกถอยถอย
เออ เอาเงือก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 ออกมา
เหนียวมัน
นี่ละเออเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปเลยขึ้นไป
ทีได้ทีนี้
ขึ้นไปเลยขึ้นไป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 
บัว
ขึ้นไป
จังหวะถืออืม
สวยสวยสวยพอดีพอดี
เนี่ยซ้ำนี่แหละ
อื
พอดี
มพอดีพอดี
ห่าง
พอดี นี่พอดี
เอาวัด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 ขามันจังเส้น
แทงแทง
บ่แม่นที่บางหันมันมีจังหวะถืออยู่ดิจังหวะมุมสี่สิบห้าองศาบางหันถืออยู่แต่ว่าจังหวะนี้ห่าง
บ่เถีย คนหนึ่งหัวมาแล้ว
เด้ เอา
สิบเซนพอดี
อืม
สิบเซน
เดี๋ยว เอาลงมา
เอาลองลงมึงลองลงมึงดูมันถือปะ
บ่ถึง
อ่าพอยังสีนางเบิ่งไกลๆจะไปใส่
อ๋อ บ่ถึงแค่นี้ก็บ่ถึงเลยนะแม่งไปโค้กคนลง
ลงมา
เออเอาลงเอาลง
บ่ถึง
ไปคู่กดลงไปที
อืมแม่นความเพิ่น จังหวะที่ถือก็คือจังหวะเงือกสุดเนาะ จะอยู่ประมาณนี้ครับท่านี้แหละ
เนี่ยมันอยู่ท่านี่นะมันจะเลิกกันเลยจะไป
สิบเซนเนี่ย
สิบเซน
สิบเซน สิบเซน
เซน สิบเซนอยู่ตรงกัน
ข้างล่างมันงุบเนี่ยเด้อหน่อยหนึ่ง ไปใส่ผ้าใบหนาคักๆเลยขั้นนี้
ใช่เลยโอเคอ่ะ
แม่นใส่ผ้าใบหนาเจียมเลย
เขาเรียกเขาเรียกหนาอะไรวะ
นาฮานาฮานาซี กล้องประกบเลย จอในจอนอก
นับสามตัวนี่หมดวันอาทิตย์
ฝังได้บ่พะยี่สี เขาฝังออกมาได้บ่ฝังน็อตตัวผูออกมาเชื่อมติดเลย ตัวผูออกมาให้มันดีออกมาทีเลยหันน็อตเข้าไป
เอาตัวนี้เขาทางไหนเดียว
เออฮะกล้องตัวหนึ่งก็ยิงเข้าไปในกล้องตัวหนึ่งก็
ตัวตัวนี้มัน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 เขาเสียบไว้เดียวขึ้นมาเดียวเดียว
เดียวครับ
เป็นเดือยเป็นเดือยเสียบอืมเดือยเสียบ
เดี๋ยวเสียไปทีนี่
เอาไข่ตุ้ยดังพญสีอยู่คือบ่เป็นไข่เป็นไอ้น้ำมูเทียนนี้
ว่า
แล้วมียาดีย้ำไปแรงเด้มานั่งลงแล้วเนี่ย
ตั้งกินเบียร์แบบนี้เดี๋ยวไป
กินเบียร์ป๋องเดียวอ้วนเอ้ยลิ้นเบ้าก็บ่รู้เรื่อง มันยังไงมากินเบียร์เมาไว้ค่ะ
กินแล้วเขาเมื่อกี้กับมั้ง
แต่กินเหล้าสีนี่ได้อยู่เป็นกลมอยู่
มันไม่มุมมอง
เชนสิบเชน
เสียงอาจจะเปลี่ยนไปครับเพราะว่าไม่สบายรอบที่สอง คนเฮามันเป็นไข่ต่อกันนี่ติเพราะมันเป็นเราก็ต้องทีมช่วงนะผมนี่เป็นแล้วก็ต่อกันนี่เลยต่อเป็นต่อกัน
ตีน้ำเจ้าอ่ะ
ตาว่าหัน
เนี่ยตีน้ำเหล้านี่แหละ
อ้วนแบ่งปันไปแล้วน้อยนึงแล้วหางมันหางพายุฮอริเคน
มันบ่ไข่ปันไดดอกมันไข่ปันมันรถยี่ป้อไปติดตมมันละ
<laughs> จามฟิตๆเลยเว้ย
ไม่ ไม่ลัดขึ้นมาจากกันขี้ดินนะ
ที่
สวยครับกันชนตัวนี้
หนาที่ ได้เอาหนาใช้ได้หนาที่ได้ หนาที่ได้แต่ว่าเหล็กประกบอยู่นี่มันมีแต่เหล็กบางๆเนี่ยได้ปะ
ได้
ได้บ่ได้เหล็กบางได้บ่
เอาเหล็กของของเก่ามันก็บ่ได้หนาอย่างนี้แหละพ่อใหญ่ ขอแต่ว่าเขาประกบกัน คัดซี่หางเขาไอเอามาให้เราสองท่อนเหมือนกัน บ่เอามาใส่อีกเสียเอางัวมาวะ
แล้วแล้วแล้ว บ่บ่
งัว
มีลูกได้ไหนเนี่ย
เนี่ยงูเอาลูก
งัวเราเสียเอาลูกเตะ เอาเพราะมันโอ้ยบ่แมนงัวกำลังเข่าคอนั่น
บอกอะไรวะเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยว
บ่งัวงัวเมียเราปล่อยงัวมาผู้ใดผู้ใดไปปล่อยงัวให้เรา
ไม่ได้ปล่อยเปิดประตูกันมาเลย
มือสตาร์ทพิเศษเลย
กุญแจเนี่ย
ตาร์ท
กุญแจตัด
สตาร์ทนิ้วของแท้จริงแต่รถมอเตอร์ไซค์นี่เขา
เรียน
ตัดต้นตะขบออกจากหน้าบ้าน
เอิ้นสตาร์ทนิ้ว
เอามาซ้อมแบตครับเพราะว่าเมื่อเช้าได้ชาร์จแบตจอดไว้ประมาณเดือนเกือบเดือนนะ
อันร้านนั้นอยู่ไหนก่อน
แบตก็อ่อน
ร้านทางคอไอ้อย่างอยู่ไหน
เพราะว่ามันยังเป็นแบตเก่าอยู่นะใครซื้อก็ได้เป็นแบตใหม่ครับ
นี่ตีบางแขน บางแขนออกไปบ้านนู้น
เดี๋ยวใส่ผ้าใบข้างหน้าให้สวยๆเลย เท่ากันนี่แหละเอาไม่ไม่เอาโผล่เยอะครับโผล่เท่าๆกัน
กอเก้ายังช็อป
เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเหล็กกล่องมาใส่คืน
ไม่เกิดต้องสอนการน้ำมันออกมาครับ
เออ
หูแปดนิ้วนี่
ช่างกอไหมโอ้
เอาเหล็กกล่อง
ออกไปบ้าน
นั่นน่ะ
มาใส่คืน
นู้นอ่ะ
โอ้
ออกไปบ้านนู้น
เฮ้ยลืมไปนะ
ราคาเดิมครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ
สะพานแดก ออกจากบ้านคุณแจ้งเหรอ
ออกบางแขนบางคนนี้ออกบางแขนลักขึ้นไปหาบ้านนู้น
มาหนองอีดำไปทางมาหนองอีดำ
บ่บ่ลักขึ้นเสียบ้านนู้นมันแบบนี้แบบนี้มันเป็นงานพี่เนาะ
พวกนี้ก็เป็นของแถม
โอ้
เป็นงามสามแยกพอดี
เรื่องเนี่ยเบียง
เดี๋ยวไปทางวัว
เจ้า
ติดฟิล์ม
กระจาย
เจ้าลงทางเยี่ยง
ให้พร้อมเรียบร้อย
เจ้าเห็น
ภายในวี
เนี่ยที่ว่าเขา
ไอพี
ออกไปแล้วที่ขวามือไปดีนะมันว่าไปทางนั่น
ออกไป ออกไปแล้วขึ้นที่เยี่ยงทางลงซอยไปงามหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าให้เป็น
ลงซอยไป
หลอดซีนอนครับ <coughs> เตรียมไว้ละซื้อมาละหลอดซีนอนหลอดขาวนะครับ
ไปทางมหาลัยเก่าอะไร
ของญี่ปุ่น เปลี่ยนเป็นหลอดขาวให้เลย แอร์เย็น นะครับ หมดเยอะ
ฮะ
เหลือข้างบนก็แต่ลมหนึ่งคู่
แต่บักนี้นะที่ว่ามันอยู่เอาเขียนน่ะที่ว่ามันอยู่หุ่นส่วนของสหกรณ์น่ะ
ใส่
แต่ลาออกมันต้องขายหุ้นให้เขาดิพี่
สองด้าน แต่ลมหนึ่งคู่
ขายหุ้นขึ้นให้เขาดิ
แล้วก็ ไฟ
หุ้นร้านเก่าดิของของอยู่พุ่นดิ
จรวด นะครับ
ของอยู่กรุงเทพอ่ะ
จรวดด้านข้าง
คันเขาลาออกเขาจะขายหุ้นขึ้นให้เขา
ใส่ไฟจรวดให้
ปึ๊บ
นะครับ
แต่คันเขาขาย
หมวกนะมีหมวกนะ
เขาทุ่มทุ่มทุนตัวไม่
ผมยัง ยังงงอยู่ว่าจะใส่หมวกดีไหม
เขาได้ตลอด ว่าหุ้นมันอยู่น้ำกัน
เพราะว่าผมสั่งหมวกมาในราคาหนึ่งหมื่นบาทกับช่างแก๊กแก๊ปซิ่งครับ
เล็กน้อยย่าน
แจ็คแก๊ปซิ่ง นะครับหมวกหมวกทรงสองชั้นนะครับแล้วมีไฟ
เนี่ยมัน เนี่ยมันมีไดโนเราเขาล้างออกมา
มีหมวกมีกระเช้า
อันนี้
เต็มเต็มชุดนะครับเต็มสติงเหมือนรถพี่นนท์น่ะ
เขาเห็นเบอร์
ผมว่าจะใส่หมวกนี่แหละ
ยังมา
ใส่หมวกมันถึงจะหล่อ เดี๋ยวหาเวลาใส่ผ้าใบใส่หมวก
ที่ว่าผมไม่ต้องติดตัวหนาตอนที่
ก็ขายในราคาเดิม ผมว่าเสมอตัวนะคันนี้นะ เสมอตัว มามามาเรามาแล้ว พ่อใหญ่ก็ได้ยินว่าสิได้กินน่องงัว เอามันเป็นงัวอยู่ของสิเลย
หาโต หาโตชัด
เดี๋ยวใส่ น่าจะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวใส่ ใส่เสร็จก็เดี๋ยวอัพคลิปให้ดูอีกทีครับอีกรอบครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ทีมงานเยอะแยะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เอามันหาโตหาโตเขาไป
ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านครับ โชคดีมีชัยสาธุ